สวัสดีตอนสองทุ่มกว่านะคะพี่น้องเลิกงานแล้วจ้าเบิ่งไง ตะเวนงามบ่ตะเวนกำลังตกดิน ตะเวนกำลังตกดิน คนขับรถข่อยมาหับแล้วไปแล้วจ้า ขึ้นรถก่อนเด้อจ้า อะไร พี่น้องเห็นกระต่ายบ่โอ๊ยบ่เห็นจ่อย มันอยู่ไกลโพด เห็นบ่คุณน่ะ เห็นแท้ <laughs> ไม่เห็นเลย อ๋อเนี่ย อันตาอันตา อืมกระต่ายพี่น้อง อู้นเบิ่งได้ เห็นบ่ นอน โอ้ยบัง ตัวอะไรนั่นนะกระต่ายพี่น้องไปละตุ้ยตุ้ยตุ้ยไปแล้ว สองตัวนั่นน่ะ กระต่ายพี่น้อง ตรงเนี้ย กระต่ายป่านะตัวใหญ่ๆ ถ้ากระต่ายบ้านมันจะ ตัวขนปุยปุยอันนี้ขนบ่หลายคือกระต่ายบ้านแต่ตัวใหญ่ๆนะถ้าหากินอย่างหยาแต่ว่ามี หากินหญ้าแห้งมั้งก็เจ้าไทยนะโหดนี่โอ้โหเป็นไทย เจ้าสิปลูกเขาเลย โอ้ยปีก่อนน่ะเนาะ เห็นหมูป่านะมันวิ่งเป็นฝูงเลยนะเนี่ย วิ่งตัดหน้ารถมาเนี่ย ปีนี้ไม่เห็นนะ ว้าท้องฟ้าก็งามแต่พี่น้อง อันมีสายขาวๆพอไหมเขาเจ้าจูดไอ้คือบังไฟแม่เขาเอิ้นหยังจรวดบ่ จรวด <laughs> ได้พ่อเอิ้นจรวด ตอนนี้สองทุ่มกว่าเลยเด้พี่น้อง เลิกงานเร็ว สองทุ่มกว่าท้องฟ้าสวยงามมาก เลิกงานเร็วเพราะว่าอัน บ่ได้พักเบรกแหมพี่น้องเพิ่นก็เลยให้เลิก เพิ่นก็เลยให้เลิกการสองทุ่มปกติจะเลิกสามทุ่มนะ พอดี เราไม่ได้พักใช่ไหมก็เลยเลิกก่อนเวลาชั่วโมงหนึ่ง จ้ะ ท้องฟ้าก็งามๆจังซี่ล่ะพี่น้องมันสิเข้าหน้าร้อนแล้ว สปริงแล้วนะคะรอแต่ฝนตกพี่น้องคันฝนตกลงมานี่มันก็สิเขียว ชอุ่มเลยล่ะจ้ะพูนกระต่ายตัวหนึ่งเห็นบ่ กระต่ายกระต่ายกระต่ายหลายหลายพี่น้องกระต่ายป่า กระต่ายป่าเยอะมาก ฮะ อันนั้นนี่อย่างหมาป่าพี่น้องบ่แม่นอันนั้นเด้นั่งอยู่นั่น
Ett lodjur.
อ๋อ
Lodjur.
คือจังเสียงร้องซั่นไม่อย่างหมาป่าบ่แม่นบ่
Lodjur. Katt. Ja, big cat.
Cat อีหยังคือสิฮ้องจังซั่น cat มันก็ต้องเมี้ยวเมี้ยวตัว อันนั้นมันหมาป่าเด้นั่นน่ะ fox อ่าเห็นไหม แมวที่ไหนจะร้องแบบนั้นอ่า inte cat <laughs> cat สวีเดนฮ้องสินะ ไม่ใช่ cat น่าจะเป็นหมาป่า โอ้ย อันตรายเลยหมาป่า มันมาหากัดหมาบ้าน สมัยตะกี้อยู่บ้านเฮามีเนาะอยู่เมืองไทยอ่ะพระอาทิตย์ก็งามงามพี่น้อง งามคักงามแน่ คนกับผ้าหมามายาง ออกมาขี้มาเงี้ยว สองทุ่มเนาะ มันยังบ่มืดแหมสองทุ่มกว่าโอ้ย นี่ล่ะผ่านป่ามาแล้วก็เป็นบ้านคนเป็นทุ่งนาแล้วพี่น้องแล้วมันสิออกถนนใหญ่บ่มีรถเมล์เข้ามาค่ะในนี้ รถเมล์ต้องออกไปหน้าปากซอยนู่นแหละ อืม ออกแล้วจะถึงปากทางแล้วพี่น้อง แถวนี้ก็เจ้าเลี้ยงม้ากันจ้ะ เนี่ยเห็นบอสนามฝึกม้าแถวนี้ม้า เยอะ ออกถนนใหญ่เลยจ้ะเนี่ยคุณน่ะสามกิโลว่ะห้ากิโลบ่สามกิโลนะหรือว่าห้ากิโลนี่ล่ะ ออกมาทางนี่ไกลเนี่ย เนี่ยป้ายรถเมล์พี่น้องเถียงนาน้อยนี่คือป้ายรถเมล์เด้ เวลาหิมะตกจั่งซี้นะคนก็สิมาซ่อนอยู่นี่ล่ะ แต่ก็กันหยังบ่ได้ กันหนาวไม่ได้นะคะป๊าดพี่น้อง งามบ่น่ะท้องฟ้าที่ฟ้าแหม สวยมาก อันนี้สองทุ่มยี่สิบนาทีนะคะพระอาทิตย์สวยคุณน่ะโรเยอร์ โอ้มีกวางสองสามตัวอยู่ในทุ่งนาพี่น้อง โอ้ยนะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่ใช่ครับรถเร็วโพดนี่จ้า ถนนใหญ่ ใส่เวลาเดินทางถึงบ้านก็ประมาณสิบกว่านาทีสิบนาทีอย่าง ช้าก็สิบสี่นาทีพี่น้อง คือคันขับแบบช้าๆนะคันแม่นขับเร็วสิบนาทีก็ฮอด แต่ว่าขับเร็วบ่ได้เดะนี่ ไม่เกินเก้าสิบ คันแม่นหน้าร้อนเขาสิว่าบ่เกินเก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง คันพู้นน่ะกล้องเต็มอยู่ กล้องมีอยู่ทุก ทุก อ่า เขาเอิ้นหยัง สามกิโลเมตรก็มีกล้อง สามกิโลเมตรก็มีกล้องจับความเร็วนะ โอ้ย ท้องฟ้าสวยมาก สวยงามมาก งามบ่พี่น้อง งามงาม หิมะบ่มีแล้ว เห็นบ่เขาเจ้าไถนาหดนะ ไถนาหดแล้วเขาเจ้าสิปลูกข้าว ปลูกข้าวบาเล่ ทุ่งนา อ่า หิมะก็ขาวเต็มไปหมด ตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ เข้าจะเข้าหน้าร้อนแล้ว ใบไม้จะผลิแล้ว สปริงละพี่น้อง ฤดูสปริงแล้วใบไม้ผลิ แต่ว่าฝนยังบ่ตกใบไม้ก็เลยยังบ่ออก ก็เลยยังแห้งๆอยู่จ้ะ ไปละค่ะ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า นอนหลับฝันดีเด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า